กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมมาเหมือนเดิมนะครับ คุณกำลังอยู่ในเกม Minecraft การทดลองนั่นเอง แต่ไม่รู้ EP ที่เท่าไหร่แล้วนะก็วันนี้นะคะผมมีการทดลองอีกหนึ่งการทดลองนะคะที่จะมารีวิวกันนั่นเองนะคะก็ถ้าใครเคยทำแบบนี้แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะก็ผมไม่ได้ก๊อปปี้นะคะก็ไม่รู้จริงๆนะก็ขออภัยกันด้วยนะคะก็วันนี้เราจะมาทดลองระเบิดชุดเกราะกันดู ถ้าเราลืมไปเราจะตายหรือไม่นะคะก็การทดลองง่ายๆนะคะ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะไม่รีรอรอช้านะครับผมเดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น Survival ดูนะครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับกับผมมาชิเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราจะมาทดลองระเบิดดูนะคะอ่ะเราจะมาดูชุดเกราะแรกกันเลยนะคะชุดเกราะหนังวัวนะคะเราก็จะทำการใส่ชุดเกราะหนังวัวนะคะโอเคครับเราจะเผลอขอโทษทีครับจูดูจูดูจูโอเคครับโอ้ยนี่ฮะ TNT ที่ผมไอ้นี่ไว้นะคะก็สูงประมาณ1 2 3 4 4อ้าวชิบหายแล้วลืมไฟแช็กเอาไฟแช็ก <laughs> ขอโทษทีครับลืมไฟแช็กเดี๋ยวโอเคนะครับกลับมากันแล้วอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้คือมีไฟแช็กแล้วนะฮะก็มาเริ่มได้ชุดเกราะหนังวัวจุดยืดบึ้มโอ้โหเละเป็นขี้ครับเละเป็นขี้หมาเลยครับเละเป็นขี้หมาเละเป็นขี้หมาคลิปนี้อาจจะตัดนิดเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องเสียร้านนู่นนี่นั่นนะครับก็ตัดอีกแล้วนะฮะโอเคครับก็กลับมากันอีกครั้งนะฮะสรุปชุดเกราะหนังวัวนั้นระเบิดเบนจุนนะฮะแล้วเรามาดูอันต่อไปกันเลยฮะชุดเกราะโซ่นั่นเองนะฮะซึ่งมันค้าไม่ได้นะฮะต้องหาเอานะฮะไอชุดเกราะโซ่เนี่ยอุ๊ยตายกดผิดอีกแล้วครับขอโทษทีมันใกล้ปุ่มออกโอเคฮะนี่คือชุดโซ่นะฮะโอเคครับต่อไปครับคุณเลยฮึจุ๊บโอเคมาเดี๋ยว ก็แป๊บนึงนะคะคือขี้เกียจตัดแล้วอะ <laughs> ก็ขอโทษจริงๆครับ ขอโทษจากใจนะฮะ โอเคมาชุดเกราะโซ่ ชุบ บลึม เละเป็นคลี่เหมือนเดิมครับ โอเคครับตัดอีกครับ โอเคครับกลับมากันอีกแล้วนะฮะชุดโซ่ผ่านไปนั่นก็คือแตกนั่นเองนะฮะต่อไปเลยนะฮะ ชุดเหล็กครับชุดเหล็กชุดเหล็กชุดเหล็ก มาครับเราจะมาใส่ชุดเหล็กนะฮะ ก็เดี๋ยวผมมีข่าวก็คือนะฮะผมมีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วนะก็คือโปรเจกต์ เกี่ยวกับมินิเกมนะฮะ ไม่ใช่มินิเกมที่ผมสร้างขึ้นนะ มินิเกมไอที่มันมีคนเล่นเยอะๆอ่ะ นั่นแหละฮะแล้วผมก็เล่นไปแล้วด้วยนะฮะแล้วผมก็เจอ FC นะฮะ ซึ่งเขาไม่รู้จักผมครับ ไม่ต้องถามนะทำไมเขาถึงไม่รู้จักผม นะคะเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อไม่เป็นทำไมชื่อผมมันเป็นชื่อเริ่มแรกที่เกมเขาตั้งขึ้นมาก็ไม่รู้แล้วผมเปลี่ยนยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนะคะช่วยเสนอเกี่ยวกับมินิเกมมานิดนึงนะก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะคะแต่ว่าโปรเจกต์ใหม่อาจจะมาไม่อาทิตย์หน้าก็อาทิตย์นี้นะฮะ อาจจะมาตอนช่วงวันหยุดนะฮะ ก็โปรเจกต์นี้ก็คิดยังไงยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน มาเริ่มกันเลยบรึมบรึมเรียบร้อยฮะเดี้ยงอีกแล้วนะฮะ โอเคครับตัดครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับผมต่อไปนะฮะเป็นส่วนของ ชุดอ้าวชุดทองนี่ไม่ใช่ชุดเพชรเลยชุดทองนะคะผมก็มี ดังนี้นะคะก็สวมซ่านะครับ สวม อู้เหลืองอร่ามเลยนะก็โหทำไมมันปีระบาดอย่างวะเอ้าเชีย โอเคฮะเกิดปัญหาอีกแล้ว โอเค ไปเลย ก็โปรเจกต์ใหม่นี่คือถ้าใครจะเจอผมก็อย่าลุมเลยนะคะผมขอร้อง <laughs> ก็ไม่มีใครลุมหรอก FC ผมน้อยแต่ผมเจอ skin ผมเยอะนะฮะก็ ในเกมนี้ผมยังงงเลยว่าเขาเอา skin ผมมาจากไหนอะ งงเหมือนกันนะฮะ skin ของผมไปอยู่กับ พวก FC ท่านผู้ชมได้ไงอะ ไม่รู้นะอันนั้นก็ไม่ทราบนะก็มา ลุยกันเลย ชุดเกราะ ทองจุด ตายซะบรุม โอเคครับ บึ้มอีกเหมือนเคยนะครับผม ก็อันนั้นก็ลูกปั้นของผมนะฮะที่สร้างแล้วก็ไม่เสร็จแล้วก็ทิ้งนะฮะ ต่อก็ตัดกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ตัดเยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ ก็ต่อไปนะฮะ ก็ทองก็เจ๊งนะฮะ ต่อไปนะฮะก็คือ เพชรนั่นเอง ชุดเกราะเพชรนะฮะ ชุดเกราะเพชร โอเคครับ เราจะมาทดลองชุดเกราะเพชรนะฮะ เสริมเข้าไปนะฮะ ดูซิว่ามันจะกันระเบิดได้ไหม โหซึ่งมันยากมากที่มันจะกันได้นะฮะ โอเคครับ ไปเลย let's go อู้โอเคฮะ โอเค เลยเต็มก่อนฮะ แล้วก็ จุด น่าจะไม่เหลือขี้นะ โอ้โห เกือบได้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ก็โอเคครับ สรุปคือชุดเกราะเพชรก็ยังเจ๊งอยู่ดี ยังมีอันต่อไปอีกนะฮะ ก็โอเคฮะ ตัดอีกรอบครับ โอเคครับ กลับมากันอีกแล้วนะฮะ ก็ต่อกันเลยนะ กล่องต่อไปนะ ชุดเกราะ enchant อย่างขั้นเต็มเลยนะ ก็ชุดเกราะอัพมาอย่างดีเลยฮะ ชุดนี้ ไม่รู้ว่าจะรับแรงระเบิดได้หรือเปล่านะฮะ ก็เป็น อะไรที่สุดยอดนะฮะ ถ้ารับแรงระเบิดได้นะ เออแต่ทำไมผมมอง skin ตอนใส่ชุดเกราะทำไมมันเหมือนผู้หญิงเลยวะ <laughs> เออ แต่ว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงนะ ก็สงสัยคงมันไอ้นี่แหละ ไม่รู้อะไร มา เรามาเริ่มกันเลย จุด อ้าว จุดพลาด what the fuck Hi the fucker จุดพลาดนะ เอาใหม่ครับ ไป minute Holy shit Holy shit เฮ้ย สุดยอดครับ ไอ้เจ้าชุดเกราะอันนี้ รู้สึกว่าถ้า แรงระเบิดเข้ามาในชุดเกราะชุดเกราะจะ ตัวเราจะกระเด็นออกนอกขอบเขต แล้วเราก็รอด โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ สุดยอด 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 สุดยอดไปเลย จริงๆ ผมมีกล่องสุดท้ายเลยนะ บวกไอ้นี่ด้วยอะ Golden Apple เนี่ย อันเนี้ยแต่ไม่จำเป็นแล้วฮะ เอาตามตรงไม่จำเป็นละ มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่า เราจะวางทั่วเลยนะฮะ แล้วก็ระเบิดทิ้งกันนะครับ มา ชึบ เอลาวิวัดปิวปาเป็ดเป้าดาเป ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ใช้สกินผมด้วยนะฮะ ขอบคุณสำหรับแฟน FC นะฮะ แต่ถ้าสมมุติใครมีอะไรใครเคยเล่นมินิเกมในแบบว่ามินิเกมในโทรศัพท์นะคะที่จะเหมือนคอมในคอมนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะแต่ผมสงสัยว่าจะเปลี่ยนชื่อยังไงนะฮะ <laughs> ผมอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนชื่อยังไงนะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็ บอกผมหน่อยนะคะ ถ้าบอกผมได้ผมจะขอบคุณมากเลยนะคะมาครับเราจะมาลองดูกันเลยนะฮะ 63 ลูก เกือบ1 stack นะฮะ จุดเข้าไปครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างในนี้ด้วยบรึม เรียบร้อยครับเองแน่ๆ แปะ <laughs> พอมันเด้งขึ้นฟ้านี่เจ๊งทันทีเลยนะฮะ โอ้ what the fuck ก็เดี๋ยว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  นี่คือ ไอ้นี่นะฮะก็คือตัว skin ของผมนะ จริงๆมันผมต้องทำสีผิดด้วยแหละ ก็ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยนะคะว่า เกี่ยวกับมินิเกมนะว่าจะเปลี่ยนชื่อไงนะผมไม่อยากใช้ชื่อเริ่มต้นนะมันชื่อมันดูไม่ค่อยโอเคนะก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับก็สำหรับซีรีส์ใหม่ก็รอดูกันไปแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ครับ